สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปบทสรุปงานทดลอง ใช้พี่พิพัฒน์ต้นกันยานะฮะอดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับผม ใน Data Original เลยนะครับผม สมัยนั้นก็อายุ 21 ปีนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ 21 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ วันเดือนเกิด ไม่ตรงนะฮะ และก็แถมชื่อก็ยังผิดนะฮะ นามสกุลนะครับ เป็นต้นกันละยานะ จริงๆต้องเป็นต้นกันยานะครับ ไม่มีคำว่า LA นะครับ ไม่มีกันละนะฮะ ทีมสร้างเกมน่าจะ ใส่ผิดนะครับ ต้องเป็นพิพัฒน์ต้นกันยานะครับ ไม่ใช่พิพัฒน์ต้นกันละยานะครับ ก็สมัยนั้นยังเป็นดาวรุ่งนะ อยู่ราชประชานะฮะ นี่นะ ผมซื้อมา 250,000 ปอนด์นะฮะ ก็ เป็นตัว indispensable ไปเลยนะครับผม ค่าพลังก็ ดีอยู่ไม่กี่จุดนะครับ คือ วิ่งเร็วนะฮะ สปีดต้นดีนะก็สร้างร่างกายสมดุลนะฮะ และยิงดีนะฮะ แล้วก็ร่างกายแข็งแกร่งนะครับผม แล้วก็มงดีนอกนั้นก็ ตัดเตี้ยเล่นดินและค่าพลัง <laughs> ก็ตามนี้นะครับผม ยิงไป 30 ประตูนะฮะ สูงที่สุดในสโมสรเลยนะครับผมอลันเชลเลอร์ยิงไป 21 นะฮะ คาวคอร์ด 15 นะครับ คีรอนไดเออร์ 13 นะครับ ฮูโกเวียนา 9 นะฮะ นอร์บาโตโซลาโนฮะ 8 นะครับผม แล้วก็ ส่งไป 5 ด้วยนะครับ โซโนส่งไป 15 นะครับ ส่งไป 5 Man of the Match 4 นะครับ จบเรตติ้ง 7.78 นะครับ ลงไป 37 เกมนะครับ ทั้งหมดยิงไป 30 ประตูนะครับ มีอาการบาดเจ็บด้วยนะฮะ 2 ครั้งนะฮะ3 เดือนกับ 12 วันนะฮะ เอ้ย 3 สัปดาห์กับอีก 12 วันนะฮะ 2 รอบนะฮะ ก็เลยพลาดโอกาสในการลงสนาม ไปหลายเกมอยู่นะฮะ แล้วก็ เป็น เดือนสุดท้ายไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอ continue เกมไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอ stop record ก่อนนะ เพื่อจะรอดูเดือนสุดท้ายว่าจะได้ นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมหรือเปล่านะฮะ สักครู่นะครับ กลับมาครับไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ แต่ก็ได้ไปถึง 4 เดือนเลยนะครับผม นี่นะครับ กันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็มกรานะครับ ได้ดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำเดือน 4 เดือนเลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ แล้วก็ได้อะไรอีกล่ะ ได้นักเตะยอดเยี่ยม ดาวรุ่งยอดเยี่ยมของอังกฤษนะฮะ จากการโหวต ของเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันเองนะครับผม ได้เหนือแอชลีย์โคแล้วก็ล็อบบี้คีนแล้วครับผม นี่นะครับ พิพัฒน์ต้นกันยานะครับ แล้วก็พาทีม เกือบประสบความสำเร็จนะครับจบอันดับ3นะครับ ได้86แต้มนะครับ ห่างอันดับ1อาร์เซนอล2แต้มนะครับ นัดสุดท้ายไปซวยนิดนึงครับไปเจอลิเวอร์พูลนะฮะก็เลยโดนลิเวอร์พูลไป 3-1 นะครับ สู้ไม่ไหวครับแต่นัดสุดท้ายก็ยังยิงนะต้นกันยา โอ้โห เหมือนเกมแบบบังคับมาให้ไม่ได้แชมป์นะเกมสุดท้ายเจอลิเวอร์พูลไปเยือนด้วยนะครับ แหมน่าเสียดายเพราะเกมสุดท้ายอาร์เซนอลเสมอด้วย นี่นะฮะอาร์เซนอลเสมอนะฮะ ถ้าบุกไปชนะลิเวอร์พูลก็แชมป์เลยนะครับผมแหมทำไม่ได้นะ แล้วก็ยิงสูงสุดในลีกนะครับในของนิวคาสเซิลนะ106ประตูนะครับผม ก็เสียเยอะเหมือนกันเสีย53ประตูนะครับ ชนะ27เสมอ5แพ้6นะครับ แล้วก็ เรตติ้งจบอันดับ11นะฮะ 7.78 ในลีกนะฮะแล้วก็ดาวซันโวจบอันดับ3นะครับ26ประตูนะฮะนิสตรอย34นะครับอองลี29นะแหมถ้า อาการบาดเจ็บ2ครั้งนั้นถ้าไม่เจ็บนะผมว่า โอกาสเบียดกับนิสตรอยได้เลยครับแหม น่าเสียดายจริงๆนะครับ นี่นะฮะ ก็จบไปแล้วงานทดลองเล็กๆน้อยๆซีซั่นเดียวนะครับไม่ได้แบบยืดยาวจนแขวนสตั๊ดนะเพราะขี้เกียจนะ ขี้ <laughs> เกียจนะครับ ก็ จริงๆกะจะใช้แมนยูหรืออาร์เซนอลทดลองด้วยนะฮะแต่ว่า แหม อดใจไม่ได้ที่จะเลือกคุมนิวคาสเซิลทีมรักทีมโปรดของผมนะครับ ก็ใช้นิวคาสเซิลไปนะแต่ถ้าเลือกคุมอาร์เซนอลหรือแมนยูไปแล้วก็ ผมว่า สภาพแวดล้อมของเพื่อนร่วมทีมนี่น่าจะ support ได้ดีกว่านิวคาสเซิลนะอาจจะยิงระเบิดระเบ้อกว่านี้นะฮะ แหม อ่ะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในการทดลองนะ สำเร็จแบบ มากมายก่ายกองนะแหม37ยิง20ยิง30ประตูนี่ ถือไม่ธรรมดากับค่าพลังแบบ แค่นี้นะ <laughs> ค่าพลังแค่นี้นะ ก็ อยู่ที่ เขาเรียกว่า อยู่ที่ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะฮะ อยู่ที่แผนนะครับ ยืนหน้าเป้าหน้าเดี่ยวนะแผนก็ผมใช้ก็ตามนี้นะครับผม1-3-2-3-1นะครับยืนหน้าเดี่ยวแล้วก็ตัว support 3ตัวด้านเป็น Shadow Attacking นะฮะ นี่นะครับ ตัว support ครับ ก็ตามนี้นะครับผมยังไงก็ใครเล่นตัว Original เป็นตัวแก้บั๊กนะฮะเป็นนี้เป็นตัวแก้บั๊กก็เป็น.68นะครับเวอร์ชัน.68นะครับเป็นตัวที่มีสกาไลดิสนะฮะ แล้วก็ อะไรอ่ะ ไม่มี โตมาเดล่านะฮะไม่มีแล้วก็ต้นโซล่ามูโกโก้ไม่มีนะครับผม ไม่มีนะฮะ แต่มีสกาไลดิสนะฮะแล้วก็ปาปาโดปุลอสนะฮะซิสโก้ยังอยู่นะครับตัวแก้บั๊ก ก็จะ อัปเดตล่าสุดกว่านะก็คือหลายๆตัวก็ย้ายทีมไปแล้วนะครับอย่าง ที่เห็นเลย ล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์ก็ย้ายไป ลีดยูไนเต็ดนะฮะนี่นะครับ นี่ครับ ก็ใครเล่นก็ ลองซื้อใช้ดูนะครับ ปั้นนักเตะทีมชาติไทย ให้ดังระดับ international ไปเลยนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับรอบหน้าจะมีการทดลองอะไรอีกจริงๆมีการทดลอง เรียบเรียงไว้เป็น list เยอะแยะหลายๆตัวเลยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าจะ ทดลองตัวไหนอีกในรอบหน้านะแต่ ต่อไปจะทดลองเพียงแค่ซีซั่นเดียวนะครับไม่ไหวนะครับ ทดลองจนแขวนสตั๊ดไม่ไหวนะนานเกินนะใช้เวลาเป็นเดือนๆนะกว่าจะเล่นจบนะฮะ ก็ซีซั่นเดียวนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ตาม มาอย่างยาวนานนะครับคลิปหน้าจะ เป็นใครหรืออะไร ฝากติดตามฝาก Subscribe กันด้วยนะครับผมขอให้สนุกกันเกมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ